เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมวิ่งกันแล้วกัน
มาละจ้า โนสองของวงการเพราะหนึ่งบอสมันจองไป ตัวสองก็ได้
เดี๋ยวโนหนึ่ง เดี๋ยวก็แจ้งเอาไม่เป็นไรหรอก
เพราะโนหนึ่งบอสมันแย่งไปผมจึงมีความจะ
โอ้ย
เป็นที่ต้องเอาสองโอเคไม่เป็นไร ขออีกตาก็ได้มะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ที่เจ็ดก็ยังดีว่ะ
เอ้ยว่า ว่าแต่ทำไม map มันไม่โหลดวะ
ผมก็ไม่โหลดเหมือนกันเนี่ย
map ไม่โหลดอ่ะ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเป็นสีทีมเหรอโอ้โหปวดเท่เลยทีนี้ปวดเท่เลยครับยิงสีไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สี
ผมไม่โหลด
ที่เอ่อมันไม่อยู่ในสีเขียวยิงสีไหนก็ได้โอเคลุย
มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะล่ะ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 มาดิมาดิมาโอ้โปโปโป
ไหว เออ เดี๋ยวยังยัง
ก็มาดิครับ
ไฟเวิร์ก
เว็บลี่หรือว่าวีบลาย มันอ่านว่าอะไรวะไม่รู้ที่รู้คือปืนไม่โหลด
เบบี้เบบี้
เว็บเว็บลี่ใช่ไหม
เหมือนกัน
สวยดิเพื่อนไปเลยเพื่อ้นบุกเลยเพื่อน
โอ ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ย เมื่อกี้ใครมันจะยิงผมนะใครจะยิงนะโอ้โหดูด้วย
ตายแล้ว โอ้
โดนบอมเต็มๆลุยครับผมข้างหน้ามีศัตรูหนึ่ง อี เอ ครับผม Firework ละ launcher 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 launcher
ย แบบผมยังไม่โหลดเลยอ่ะ
มันไม่ตาย มันไม่ตายแล้ว ping ก็เยอะฮัลโหล สวยครับผมได้แรกพอดี
เอ้ยเพื่อนไม่มีใครมาช่วย
เออใช่ป่ะโอ้โหเนี่ยครับ map ก็ไม่โหลดอะครับอืมแต่ผมก็เล่นได้อะอืมโอ้โหดปะล่ะ
โอ้ไอมานี่ดิไอ้ก
โด ปืนไม่โหลดครับท่านผู้ผู้ ท่านผู้ชมครับปืนไม่โหลด map ก็ไม่โหลดชีวิตกูสุดยอดจริงๆอันนี้ไม่มาจริงเหรอเฮ้ยผมไม่เชื่อว่าว่า
ได้ไงปูอะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอืมก็หนึ่งหนึ่งก็ยังยังไงผมก็ชนะครับหนึ่งหนึ่งอะครับอืม
มาดิพี่ผม
แต่ครับผมสีเหลือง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  แตกครับผม สิบสองไงล่ะโอ้โหสกอร์ แม่เทพจริงๆเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยสีแดงมันโปรแล้วอ่ะพี่พี่แท็บสีแดงมันโปรแล้ว
โอ้โหฮะ สีแดงอะนะ
เออ
โปรยังไงวะ
ดูเล่นหัวอย่างเดียวพอ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเราอะใช่หรือเปล่าใช่เปล่า
มึงชื่อกาไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โปรจริงไหมเนี่ยเฮ้ย ก็เกินไปเขียบตาที่แล้วเราเจอโปรครับ
ไอสัตว์เอ้ยกาจะ report อยู่
เจอเจอโปรแต่มันออกเซิร์ฟไปก่อนอะ
ถ้า ถ้ากูถ้ากูถ้าเจออีกทีนะกูจะต่อยหน้าแม่งเลยเหมือนกัน
อืมใจเย็นใจเย็นปักหนุ่มลุย
ไม่โหลดอ่ะพี่แบบไม่ไม่
เออไม่โหลดเหมือนกันเลยวะเออวันนี้ Roblox เป็นอะไรวะเอ้ยไม่ใช่ดิมัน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 เป็นเฉพาะตอนที่ผมอัดคลิปว่ะไรเฟิล ปืนเลยวะอะไร สี่
อ่ะตายหมด
แล้วกระสุนผมไม่ลดด้วยไงอ๋อลดอยู่โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย หลังเข้าอะครับหลังเข้าอะครับหลังเข้าอะครับก็ได้หมดอะครับก็ได้หมดอะอืม ก็ให้ได้หมดเลยอะครับอืมก็ก็ก็ใครโนสองในวงการก็ก็ก็ให้รู้ไปอะครับอืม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 
ถ้ากูแย่ง
ก็หัวทุกเม็ดอะครับ โอ้นี่ขนาดไม่มีคอแทะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เวนกูเกลียดปืนนี้
ใคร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  เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ขอโทษพี่พี่ ผมผมผมขอโทษพี่ผมขอโทษ ฮะ เอาเอาปิงเฉยเซิร์ฟเซิร์ฟปิงเฉยน่ะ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 
อ๋อ ไม่ได้ปิงครับ วายเอ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ไกล
ปืนอะไรเนี่ยมันไม่โหลดอะ ปืนไม่โหลดเราก็เลยไม่รู้เลยเอ่อแอนิเมชันว่ามันจะมาตอนไหนมาเมื่อไหร่อื้อเข้าหัวไปดิ
ใครใครบอกโนสองนะ
พี่ โนสองอะครับโนสองอะอืมก็ก็
กูน้ำเนี่ยนะ
ขอโทษครับ
<laughs>
โนสองอะครับโนสองอะครับ
แล้วผมน้ำเนี่ยนะเจออะไร
โนสองอะครับโนสองอะครับโนสองอะโนสองอะอืม โนสองอะครับโนสอง โอ้แตก
ไอ้ เหี้ยนะกูลอยหลัง พี่แทบ
อะไร
ให้เซิร์ฟอะไรมาเนี่ย
พี่ไม่รู้พี่ก็สุ่มๆมา
ไอ้เชี่ยโปแล้วล่ะ
เออ เออว่าแต่
มานี่ดิ
พี่ พี่จอยภูมาไม่ใช่เหรอวะ
เออ
เออใช่พี่จอยภูมา
ใช่ เอส เอส อี มึงมานี่ดิมึงลอยหลังกูได้ไงกู
โอ้หัวไปดิครับเอา
อยากต่อยใส่
แบมแตกครับผม ล่างมีเหรอล่างมีเมื่อกี้เห็นอยู่
เหลี่ยมเหรอฮะ กูเจอคนเหลี่ยมละ
เออแลกกันนะผม เฮ้ยปิงผมเท่าไหร่วะเฮ้ยปิงก็ร้อยห้าสิบนี่หว่าแต่เซิร์ฟมันไม่ยอมโหลดอ่ะ
กูก็ปิงร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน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 ไปเกินไปเกินไปบางทีอ่ะ
ของของผมแม่งยังโหลดอยู่เลยอะ
เหมือนกัน
ด้านซ้ายด้านแบบมี still loading
เฮ้ยแบ่งคิวให้บ้างดิเฮ้ยโอ้โห คือแบบงกเหรอฮะงกเหรอ งกเหรอฮะงกเหรองกเหรองกเหรอฮะฮะฮะ
โอ้ยกูเกลียดมึงปืนระเบิด
เฮ้ยไม่เอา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  รีซอบอม what the fuck มันคืออะไรอ่ะมันคือบูมเมอแรงป่ะในความคิด
เอ้ย
โอ้ โอ้ dude map ก็ไม่โหลดปืนก็ไม่โหลด
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพี่เป็นค้างอ่ะ
โอเค หวังว่ามันจะดีขึ้น กว่าเดิมอ่าสวยทำไมไม่ย้าย map ตั้งแต่แรกวะโห
เออ
แต่ว่ารอบนี้ตัวละครมันไม่โหลดอะประเด็น
เราบินได้สัตว์ เนาะ
แตก
กำลังโหลดแจ้งสี่ผมไปอีกแล้ว
เอ้ยเหมือน Arsenal จะเน่าว่ะ
ไม่น่าหรอก
เฮ้ย มันเน่าจริงนะเนี่ยปืนไอ้ปืนไม่โหลด อูไปไปเลยจ้าไปเลยจ้าล่ะชโป้ โอ้ยปืนไม่โหลดอ่ะฮัลโหลปืนไม่โหลดอ่ะ
ปืนผมโหลดแล้ว
ปืนพี่ยังไม่โหลด ไอ้ปืนมันโกงจังวะเฮ้ย
อ๋อมีดแม่งตีไม่ได้ว่ะ
แตกไปดิ โดนลัดด้วยนะประเด็น แล้วเสียงหายนะประเด็น
เสียงไม่หาย
เออดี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 เสียงเกมพี่อะหาย
แต่แต่มีดผมไม่หาย เออว่ะ Arsenal มัน
เป็น ผมเลือกวันอัดได้ดีมากเลยเว้ยท่านผู้ชม โคตรดีเลยเกมดี เกมดีครับท่านผู้ชมครับ
ได้แม่งแย่งกู
เกมโคตรดีเลยครับผม สุดยอด โอ้ยหนอ
ฟันนี่ฟันนี่
แมปโหลดไม่พอผมต้องมาเออเผชิญกับ ไอ้นี่อีกเว้ย
แต่ไม่กิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายายาอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบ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 แบบ อืมนะ
เดี๋ยวไว้สอง
แตก แตก เรามีได้อะไรมาวะ เอ็กซ์ อาร์ สิบห้า โอ้โห จำไว้นะภูจำไว้นะ ขอบคุณมากปืนปืนดีสุดๆ
อ่า
skin ปืนก็โหลดสุดยอด เป็นแมตช์ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเล่นเอ่ออะเกม Arsenal มาเลยครับผมเกมดีครับผม เกมดีครับเกมดีครับ คนไลค์เป็นล้านคนเออคนเล่นเป็นล้านครับผมเกมดีเกมดีจริงๆครับผมเกมดีดีครับผมผมนี่ แนะนำครับผมให้มาเล่นกันเนี่ยผมเกมดีจริงๆเนี่ยผมเกมดีครับเกมดีครับผมเกมดีจริงๆครับ skin ปืนไม่โหลด skin ตัวละครไม่โหลดครับผม
ผมโหลดมาละ
เกมดีเอ้ย
เอ้ย
เกือบแล้ว
อ่าอย่าให้ผมได้ที่เหนือ
อ่าพูดอย่างนี้ต่ออีกตาดีกว่ามา
จะต่ออีกตาพี่จะไม่โหลด
ตาสุดท้ายตาสุดท้ายเอาตามตรงมาภูมีดไม่โหลดแต่พี่
อ่า
skin แทบทุกปืนแม่งไม่โหลดเว้ย เออโธ ฮะด่านอะไรวะไม่เคยเล่น ฮะ ฮะ
ดักเลยดักเลยตรงเนี้ยดักเลย
ด่านอะไรวะไม่เคยเล่น แตกไปดีครับ ดูว่าผมเสียงเสียงปืนก็ไม่โหลดนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะมันมีออปตี้วาง
เสียงปืนก็ไม่โหลดอะคิดดูอะคิดดูเสียงปืนก็ไม่โหลดจะให้ผมเล่นยังไง โอ้ยปวดหัวเว้ย ดีมันมันไม่ยิงหนักดีดีมันเป็นด่านที่ไม่เคยเล่นด้วยอันเนี้ยเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยอัดคลิปปุ๊บโตเลย
ไม่เคยเล่นเหรอ
สวยใช่พี่พี่ไม่เคยเล่นอันเนี้ย
จริง
จริง ได้ปืนจิ๋วมาแฮะ
เออเดมาร์เก็ต เอ้ยในโนเอ็กไลท์มาดิโนเอ็กไลท์
สวย ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าใช่เปล่าพี่เบกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเด็กบอยมา <laughs> มา
โอ้ชิบหายแล้วเพื่อน
มายังไงวะจอยพี่มาเหรอ
ไม่รู้
ในน้อย
ไม่รู้ผมก็ไม่ใช่เพื่อนเขา
เลย จอยพี่มาแน่เลยว่ะพี่มีเพื่อนพี่เขาอยู่ <laughs> ในโดยไลฟ์มา งงเลย What the fuck ในโดยไลฟ์มาครับ
ไอ เล่นเก่งมากใช่ไหมพี่เบก
เด็กบอยมาว่ะ <laughs> เดี๋ยวเช็คแป๊บได้เดี๋ยวเช็คแป๊บนะ โอ้โหชัดเจน <laughs> ชัดเจน
เบกอ๋อไอ้บัตเก็ตอ่ะ
ชัดเจนเลยพี่เออพี่แกจอยพี่มา
เก่งจังวะ
<laughs> พี่เบกมา แล้วจอยตอนไหนไม่จอยนะเว้ยมามาจอยตอนที่ผมอัดคลิปพอดีเป๊ะเลย
ถาม ถามถึง
สุดยอดพี่แม่
เกลียดปืนนี้
ผมนี่อย่างชอบเลยว่ะ
เกลียดปืน
แบมแตก ปืนอะไรวะ เอ เค เอ็ม อ๋อปืนกลโอเค
พี่เบกเอ้ยพี่เบก
<laughs>
จาก จาก จากผม
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้อู้ไดโนเอ็กไลฟ์เขาชอบเข้าหลังครับผมเขาชอบเข้าหลังครับเอิม
จากโปรการผมเนี่ย เอ้ยอะไรวะ เด็กนายครับพี่พี่
เออโดนไปดิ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 บักนุ่มโดนไปดิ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  เอาปะล่ะครับเอาปะล่ะครับเอ้ยโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเล่นแต่ผมอะครับเขาเล่นแต่ผมอะอืมโอ้โห
มาละ
เฮ้ยเฮ้ยพี่แกเออเล่น เล่นสแนปอยู่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสแนปเอ็กว่าเราเล่นเราเล่น
ไปไป
เราเล่นนะครับเราเล่นเราเล่น เฮ้ยได้ไดโนเอ็กไลฟ์ไดนอกไลฟ์ เชื่อไหมแต่ก่อนผมเรียกชื่อพี่แกในเกมว่าไดโนเอ็กไลฟ์เว้ย จนมารู้ว่าชื่อมันเรียกอีกทีก็คือไดเออไดนอกไลฟ์ครับ เอาเตยคุงก็มาเอาเอามากันหมดเลย
มา
เตยซีเอสก็มา
มา
เบกบอยก็มา What the fuck
เต้ยก็มาว่ะ
วันรวมญาติเลยเปล่าวะ
มาใครจะสู้กับผมเปล่าครับ
เฮ้ย
มาไม่ใครไม่ใครรู้จักผมหรอกทุกคนเนี่ย
เตยซีเฮดก็มาเบกบอยก็มาโอ้ ชีวิต เฮ้ย เฮ้ยแตกครับผมสวย เอ้า ทั้งเตยซีเฮดทั้งเบกบอยเอ้าเอ้าเออเออแม่งวันรวมญาติเลยนี่หว่า เช็คก่อนครับตัวจริงไหมโอเคชัดเจนนะผมตัวจริง <laughs> ชัดเจน
โอ้ยโดนลุมมา
ชัดเจนตัวตัวจริงเออพี่เบคแม่ง ชอบชอบลอยหลังอ่ะเอ้ยพี่เบคเป็นปะเนี่ยเฮ้ยพี่ พี่เป็นปะเนี่ยพี่ฮะพี่
ระวังนะ
พี่
เอา
พี่เป็นใช่ป่ะพี่เป็นใช่ป่ะพี่ชอบเข้าแต่หลังอ่ะอืมโอเคครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้ผมไปอัดคลิปกับเอ่อเตอร์ซีหรือว่าเบคบอยก็บอกมาได้ผมถ้าเกิดว่าพี่แกจะอัดด้วยนะเออ
บอกว่าระวัง
ก็ เอาทีนึงกัน <laughs> ตามนั้นแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผมหวังว่าสิบกว่านาทีนี้คงจะพอเพียงพอต่อการรับชม Thanks for watching Thanks for everything บ๊ายบายจ้า